สวัสดีครับ
2 3 5นะ
สมาชิก boxing thailand นะครับผม
ไป
สมาชิก boxing thailand ดูฟ้าวันใหม่ซ้อมนะครับ
5 1 2 3 5
พี่เคยดูเขาพากย์มวยได้ปะพี่ก็พากย์
ไป มาปึ๊บปั๊บปั๊บมาไปมาปึ๊บ ปั๊บไป5มา
เออ เออ
2 3 4 5ไปแล้วที่2เร็ว ไป2มาปั๊บปั๊บไป3มา1 2 3ไป5มา1 2 3 4 5
โอ้มา
ไป ปึ๊บ2 1 2ปั๊บ3 2 3 5มา2 3 4 5ไป2มาปึ๊บ1 2ไป3มา2 3ไป5 มา 1 2 3 4 5 1 2ไป1
โอ้ย
2 3 5มา1 2 3 4 5ไปไม่ไปไปไม่ไปปั๊บขึ้นดีเลยปั๊บยักไปเดี๋ยวเฉียงมาปั๊บปึ๊บไป ไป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 จิ้มขาโก้ไปขึ้น เฉียงมาปึ๊บไปเฉียงมาแล้วบิดบิดสะโพกอีกนิด นั่นแหละยกไปยกจากต้นแล้วต้นขาเริ่มบนปั๊บไป
เนียบเหนือพยัคฆ์ครับเหนือพยัคฆ์
ปั๊บ ไปเฮ้ยไปจิ้มโก้ไปขึ้นดีขึ้นเลยไปดิ นิ่งๆไว้ปั๊บปั๊บขึ้นเลยง่ายๆนั่นแหละมา ปั๊บ แอบมาปังปึ๊บปังปังดีเติมปึ๊บสวย ทีบ ขึ้นไปดีปั๊บขึ้นดี ไปยกไปยกไปแขนยกไป ขึ้น ปั๊บไปเทียบขึ้นไปดี อินปึ๊บดีไปทีบปึ๊บปั๊บจิ้มโอ้ไป ไปขึ้นโอ้โหดีไป
โอ้ยโดนถีบครับโดนถีบครับ
ไป ไป จิ้มไปดีขึ้นปั๊บไปขยับมา ปึ๊บ ดี ดี ปั๊บปั๊บไปเร็วทีนี้ตีไปเร็วตีไปเร็วปุ๊บไป ไปตีไปเร็ว มา เฉียงเฉียงพอไม่ต้องขึ้นเยอะขึ้นมานี่มานี่เลยตรงๆมาเลย นั่นแหละปึ๊บไว้ปั๊บเนี่ยนะขึ้นง่ายๆ
เย็ดไม่เป็นไรครับ
ขึ้นมา ไปเย็บไปเตะไปขึ้นมาฮักไปเฮ้ปั๊บขึ้นปั๊บฮักไปขึ้นมายังกว้างอยู่ ซ้ายยังกว้างอยู่ เอาขวาเอาขวาตีมา แต่ขวาง่ายๆขึ้นมาตรงมาเลยปั๊บแล้วบิด ซ้ายไปซ้ายมันขวาขึ้นมานี่เลยขึ้นมานี่เลย ตรงๆเลย เข้าไปเนี่ยซ้ายขึ้นมาอย่างเงี้ยปั๊บ ขึ้นตรงๆมาเลยแล้วก็บีดเอา มา ไปปึ๊บปึ๊บ ขยับมาปึ๊บปึ๊บ ดีปึ๊บ ทีบยึดดีโล่งดี ไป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 ปั๊บหน้ามาหน้าปั๊บมาขวาปึ๊บซ้ายปั๊บจิ้มปั๊บขวา ปั๊บซ้ายมา ปั๊บไปเด้อปุ๊บ เฮ้ไป ไปไปปั๊บเตะปั๊บซ้ายขึ้นไปง่ายๆขึ้นไป อย่างซ้ายอย่างซ้ายกดซ้ายดีๆขึ้นมา นั่นแหละมาขึ้นมายืนปั๊บโยกโยกปั๊บขึ้นเลยสวยจิ้มนี่ สวยแล้ว เฮ้ บัง บังปั๊บไปโต้ บังที่ปั๊บโต้ขยับมาปึ้ม เติมปึ๊บนี่จิ้มชึบปั๊บสวยจิ้มลงไปการทีนี้ยก เหมือนเดิมไม่ต้องลดลงไปต้องแน่นๆหน่อย แย่มาขึ้นมาจิ้มไปซ้ายดีปั๊บขวาขึ้น จิ้มปึ๊บดีสวย นี่แหละ ออกไปเร็วเลยจังหวะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยทีนี้เราก็มายืนเอาไปปั๊บไปเยอะไปพิมพิมชึบไปดีปั๊บมาจับไปปึ๊บปั๊บไปซ้ายจับไปขวาจับไป จับไปดีเรียบสวย
เนี่ยไอ้ดอนมันทำไมวะ
ดี เห็นเลิกไปกี่นาทีได้ ไปเข้าไป
โอ้ยเตะหนักมากครับ
ดิ ขึ้นมาอีกเฉียงมานี่เฉียงมานี่ขวา ขึ้น
เน้นเน้น
แบบนี้ตีมาปั๊บเราตีไปข้างหน้าก่อนตีไปข้างหน้าพอเราขึ้นปุ๊บมันบิดไปเองถ้าเราตั้งแบบนี้แล้วมันจะเตะยาก หายตีนไปข้างหน้า ไปเราขยับปุ๊บขยับไปก่อนเลยปุ๊บยกอย่างเงี้ยมันจะสวยพอดีเลยมันหนักกว่าเยอะ
แอคทำไมวะ
ไงบ้าง ปั๊บเฮ้ขยับตรงมาขยับซ้าย
อุ้ย แน่นมากครับ
แล้วขยับซ้ายขยับตรงนี้ ขยับมาขยับมานี่ขยับเลยนั่นแหละแล้วขึ้นมาปั๊บมันจะบิดไปเองนั่นแหละปั๊บดีนั่นแหละ ไปขยับ ปั๊บดีนั่นแหละแล้วถีบปุ๊บไปอย่าทิ้งน้ำหนักปั๊บไปดีสวย เนี่ยสวยจังหวะขวาเมื่อกี้สวยเลย เนี่ยเราเตะพอเราปุ๊บระวังตีนหน้าได้ถ้าเราระวังแบบนี้แล้วเราเตะไม่ได้ เพราะฉะนั้นระวังไปข้างหน้า ปั๊บไปข้างหน้าปุ๊บขึ้นทีเดียวเลย เองยกตัวเองง่ายๆเลยทีนี้มาไปขยับมาปั๊บสวยเฮ้ไปปุ๊บปั๊บ ดี นั่นแหละยกจากข้างหลังนั่นอย่างนั้นแหละยกจากต้นบนอย่างนั้นแหละ ซ้ายสวย มาเคลียร์เข้าไปดันออกมาปุ๊บ ขยับมา ปุ๊บ ปังเติม ปั๊บซ้าย ปั๊บไปมา ปัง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 เริ่ม ปั๊บมาพักก่อนเร็ว
เออพักครับ หัวพยักเอาน้ำหน่อยครับ แอ๊กแอ๊ก
ธรรมดาครับ
ประกาศด้วยเทรนเนอร์ชื่ออะไร
เทรนเนอร์ชื่อ ครูอู๊ดครับ
เทรนเนอร์หนังพยัคฆ์นะครับ
เด็กวัดสิทธิ์กุเชา
นี่เด็กวัดศิษย์ครูเชา
นี่เทรนเนอร์นี่
อ๋อเทรนเนอร์ตัวนี้นะครับ
เทรนเนอร์เอาไปเทรนเนอร์วันนี้
ขี้แอ๊กครับขี้แอ๊ก
กินกิน กิน
<laughs>
ขวาสวยขึ้นนะขวาแรงขึ้นได้เหลี่ยมแล้วขวา เหลือซ้ายทีนี้เรามาเน้นซ้าย
เฮ้เหนือพยักให้น้ำนะครับ
เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเติมไปเดี๋ยวมันก็
เหนือพยักครับ
พอเราชินปุ๊บเดี๋ยวมันก็สวยเลยพอมึงเตะ
เดี๋ยวผลงานเหนือพยักนะ
เอ้
เลือดเลือดเลือด
ย อะไรนะครับ
ผมเตะเลือดออกเลย
เหลือเตะเลือดออก
มาเริ่มมาไป
ยกที่2ครับ
ยกติดแคบๆมา ติดก่อนเลยติดก่อนเลยมาไป
เบิ้ล
1 2 3 4 5 8 9 10มาติดมาก่อนมา2 3 4 5 8 9ไหนนะตอนนี้ตีนซ้ายเวลาติดยกขึ้นมา ยกมาตอนนี้เวลาไหนมึงวางแบบนี้ ตอนนี้เวลาก่อนเตะมึงก็วางตีนแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าซ้ายอ่ะเรายกออกมาไม่สวยถูกไหมเพราะว่าเวลายกออกมาตีนวางแบบนี้เพราะฉะนั้นก่อนจะยกมาตีนวางแบบนี้ก่อน ยกมาทีนี้ยกมาเริ่มบิดเอง นั่นแหละ ถ้าเราวางไว้แบบนี้แล้วมันจะเตะไม่ได้เพราะฉะนั้นเราวางไปหน้าก่อนแล้วมันจะบิดไปเอง ด้วยตะโพกเราเนี่ยตะโพกเราบิดตีนมันจะบิดไปเอง ไม่ ไปฝึกไล่ใหม่ปุ๊บเลยจึงปุ๊บ มาหน้าอีกปั๊บบิดมาหน้าไปเลยขึ้นไปมาปุ๊บเด้ ไปตีหน้าถีบโอ้ย ถีบโอ้
โอ้ย
ยถีบปั๊บดี ถีบ
<laughs>
ซ้ายถีบซ้าย ปุ๊บยืดปั๊บไป ทีนี้ถีบปั๊บเตะปั๊บถีบเลย เตะหน้าไอ้ถีบก่อนถีบปั๊บเตะปั๊บวางแล้วถีบเลยพอพาทีกันถึงพื้นเมื่อไหร่ถีบทันที พาทีกระดิ่งก็มาถีบเลย ยืนก่อนยืนง่ายๆเรายืนมวยกันเนี่ยเรายืนมวยกันดีไหมคู่ต่อสู้ยิงมาไปตีถีบเลยถีบปั๊บขยับปั๊บถีบตั้งแล้วถีบ นั่นแหละ
เห็นเหนือพยักไหมครับเมื่อกี้นี้
นั่นแหละ
เขาทำอะไรเอ่ย
จังหวะนี้ก่อนจังหวะ ไล่หน้าก่อนไล่หน้าก่อนมาถีบปั๊บมาดีปั๊บตั้งแล้วถีบ ดีนั่นแหละ
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
อะไรมา ไปการด้านขาขวานะ
เรียกมา10 10ยืนแอคครับ10
มันเดี๋ยวมันโดนเยอะเดี๋ยวมันแรกของมัน มันโดนอย่างแรกชุดอ่ะเดี๋ยวไป ไป ไปแล้วไปดีปั๊บดีดีดีไปไปดิน ไป ไป ไปปั๊บไปปั๊บไป ไปดีปั๊บโอ้ยดี ดีเลย
โอ้ย
ไป ไปดี ปั๊บโป้งดี
เฮ้ย
ไปตีกับตี
เฮ้ย เฮ้ย
เยอะนะ ไป ไปการได้ได้ไปไปปั๊บปั๊บไปตีไปตีไปจิ้มไปโอ้ยมาไปไป ไป ตี
เฮ้ยขาอ่อนครับ
ไป ไปมาขึ้นไป ไป ไปปัง จิ้มมา จิ้ม ขึ้นมา จ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย จิ้มแล้วโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ดี ดี ดี
โอ้ย
มาเห็นว่า นี่บอลเราในตู้ไม่ได้แล้วตีนตู้หน้าเร็วตีหน้าเร็วมาเนี่ยต้องตู้ไหนไม่ได้เลยเนี่ยตู้ไหนไม่ได้เลยเนี่ยตู้หน้าตีนเลยจัดเลยหน้าจัดเลยตีนไปเลยจัดไปมา ไปมา ไปจิ้มเข้าไปไปขวาไปตีนหน้าตีนลุกไป หน้าตีหลังมา เก้าหลังทีบ ไปมาโอ้ยไปทีบ ทีบ ไป ทีบมาหลังปึ๊บไป ปึ๊บไป โอ้ย ไปไปไปซ้ายบังโอ้ย
เย็ดเดี๋ยวพยักแตกกลางครับ
ร้องไม่เลย นี่โกรธอะไรมาเนี่ย
โอ้ยไม่บังครับไม่บังเฮ้ย เฮ้ย ดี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  ยิ้มไป เรียบไป เรียบโอ้ย เรียบโอ้ย เรียบไปเรียบโอ้ยนั่น ไป บ้า ไปบ้า จากบ้างนะ บึ้ง เริ่ม บังดี นั่นแหละ
เฮ้ยสัตว์โดนจับที่จะแม่
ดีไปดีกว่าบางอีกดีไม่ทัน ได้ จะลึก
เอาจะอยู่ที่เตะทำไมล่ะไอ้สัตว์
หาไป ปึ๊บเข้าไป ปัง
วิ่งกลับบ้านก่อนแล้วกู
ปั๊บยับ
มาก่อนแล้วกูมาแก้
ปั๊บ
โอ้ยเอ้ยยืนครับโอ้โหสุด
ปั๊บเห็นไหม ง่ายๆไม่ต้องไปกว้างไป
รุ่นน้องกูต่อยนักมวย
ทีหลัง
โดนต่อยยับเลย
ทีหลังไปประมาณปั๊บ
รุ่นน้องกูไม่รู้จักหรอก
ไปอยู่เหมือนเดิมให้อยู่ไปหน้าไปหน้าเงี้ยแต่ไปอย่างนี้ถ้าไปอย่างนี้ก่อนมันจะเตะยากตีหน้าเลย
ไม่อยู่
พอเราขยับปั๊บตัวเตะแบบนี้
แม่งต่อยไอ้เหี้ยโดนนักมวยต่อย
มันเตะยาก เพราะฉะนั้นอยู่กันอยู่ตีนขี่ไปข้างหน้าปั๊บพอเราจะปั๊บ
เอ็ดแม่แล้วนักมวยตัวเล็กกว่าด้วยโดนต่อยแล้ว
ชิดซ้าย มันก็ตีนอยู่มันข้างหน้ามันเดินปลายตีนน่ะ มันอยู่จุดสำคัญที่ปลายตีนเอาตีนหลัก
เย้
นะ
ไหนลองเอาแสกกลางมาดูหน่อยครับ
ไป
อยู่เหมือน
ปั๊บ
แสบตาว่ะอยู่เหมือนหม่ำจกมก
มา ปั๊บเย้ ปั๊บปั๊บ เย้ ไป ปึ๊บปั๊บ อยากปั๊บปัง เติม บัง ปั๊บขึ้น บังแล้วขึ้นเลยปั๊บปึ๊บดี นั่นแหละ ไปเอาบักมาเร็ว
เอ้ยหมดยกที่2ครับ
มาก่อนเลยยกเลย
ดูเหนือพยัคฆ์ครับไหนดูแสกกลางนะครับเฮ้ยไม่เอาน้ำให้กินนะครับ
ขอน้ำกินหนะครับ
โอ้โหแอค
แหลกกลาง
ยอก
เอ้ยใส่พันยางไว้รอบนี้
ใส่หม่ำจกมกก็มา
จุกนะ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 
อีกยกหนึ่งยกหนึ่งยกหนึ่ง
โอ้
เน้นตีนหน้าเลยวันนี้เอาตีนหน้าก่อน
โหล่าสเปียก
เน้นเตะนะครับวันนี้
เน้นเตะเน้นเตะ เดี๋ยวชุดหลังเดี๋ยวมายักบอกไว้เลยเดี๋ยวติดตามเลยเดี๋ยวมายักชุดหลัง
ยาปากแรงดิ
ชุดหลังเตะล้วนๆ
เย็ดเหนือพยัคฆ์ วันนี้แรงจะเป็นไงบ้างครับสอบถามหน่อยครับ
สามารถก่อนสามารถก่อน
เย็ด
แรงก็ ยังไงอ่ะบอกไม่ถูกครับ
ดูเอาใช่ไหมครับ
เดี๋ยวบันทึกก่อนนะ
ครับ
เย็ด
โปรอะไรต่อเราบันทึกก่อน
หายใจทางไหนครับทางจมูกหรือทาง
ฝากรายการด้วยดิฝากรายการหน่อยดิทางปากครับ
เอ้ย
เตรียมตัว มาเริ่ม
เย็ดเย็ด
พี่เล็กเพิ่งมาโน่นเรียบร้อยว่ายกสุดท้ายปุ๊บโอ้ย แม่อาจีได้ไหมอาจีเท่าไหร่วะเนี่ยยกสุดท้ายเนี่ย
อัดฉีดเท่าไหร่ครับ
สองกำปั้นสองกำปั้น
เฮ้ยสองกำปั้นเลยเว้ย
เย็ด
ไปไปหน้าปุ๊บ นี่ปั๊บนี่ไปหน้า
ตีนอย่างเดียวตีนอย่าง
อุ้ย
ง่าย
เดียวตีนอย่างเดียว
ไม่บังแต่สะดุ้งนะครับ
เย้ ไป บังปั๊บโต้ปุ๊บบังลงโต้เลยสวย เฮ้ย
เดิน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 
บังปั๊บขึ้น นี่ปั๊บบังขึ้น บังบัง
เฮ้ยเดินสิวะ
บังปั๊บขึ้นสวยสวย ดี นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยไปเลยพี่สามกำปั้น
การขวาอย่าลืมดิ นั่นแหละมาปุ๊บนี่เลยไปปุ๊บ ไปจิ้มไปว่างดีไปดีปังไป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  กัดไว้อย่าตกนะตกก้านคอเลยนะเดี๋ยวนะ ไป ไปดีไป ไปไปจิ้มปุ้ง ไปตีน นั่นแหละเห็นไหมพอมาตีนขึ้นมาหล่อเลย นั่นแหละ ปึ้งปึ้ง
เดินดิเดินดิ แอกทำไมวะ
นั่นแหละ
แจ็คทำไมวะ
นี่ ไปตีน
เอ๊ะ
ไปตีนนะ ไปตีน ปึ๊บ ขึ้นมาปังปัง ปั๊บ ปั๊บขึ้นเลยขึ้นเลยไปปั๊บป้งทีบป้งไป เห็นไหม จิ้ม ป้งมา
เฮ้ย
ปั๊บจิ้มต้นปั๊บไป จิ้มปั๊บปั๊บมาปั๊บมาปังปัง ปึ๊บ
เออ
โอ้ย
ไล่อย่างเดียวไล่อย่างเดียว
ไอ้สัตว์ เฮ้ย
ไป
สองแข้งสองแข้งอีกสองแข้งพอเลย
ไป สองอ่ะไปมาอยากว่างอีก
เอาได้มาดิ กูทำ
ไปเย้
เฮ้ย
ไปปั๊บมา
กูไม่เกี่ยวปะเนี่ย
เย้เจ็บ
แสกกลาง
เจ็บจิ้มซ้าย
เย็ด
เย็ดเย็ดเย็ดเขาอยากแสกกลางว่ะเย
ขวา ซ้าย็
ดเย็ด
ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย
เขาจะเรียนแบบกูเว้ย
ขวา ซ้าย ขวาเร็วขึ้นครึ่งนาทีครึ่งนาทีครึ่งนาที ครึ่งนาทีเร็วมาขึ้น ไป ขวากาดกาดขวากาดขวา เร็วขึ้นนี่ตัด ตัดตลอดมือขวาตัดตลอดมือขวา เด้ เด้ เฮ้ยไม่หมดเลยเฮ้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 ยไม่หมดเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ชีวิต มือขวา มือขวา
นะครับผมหมด
นั่นแหละเร็วเร็ว
หมดแล้ว
ไปพัก